ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเคยได้ยินคำว่าการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เรียกมันย่อๆว่า ดี พี ไอ เอ คำเต็มมันก็คือ Data Protection Impact Assessment นะครับ การประเมินอันเนี้ยมันมีความสำคัญมีความจำเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังใน อี พี นี้ครับ ผมเคยคุยให้ฟังในหลายครั้งว่า เวลาที่เราจะทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูคือ ดูผลกระทบ ที่มันมีกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเรา แล้วก็ดูโอกาสที่จะเกิดด้วย รวมๆดูโอกาสและดูผลกระทบเนี่ยเราเรียกว่าการประเมินความเสี่ยง ซึ่งเราจะเอาข้อมูลจากการประเมินความเสี่ยงนั่นแหละครับ มาใช้เพื่อที่จะ กำหนดมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ดังนั้น เมื่อเราได้ยินคำว่าการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ในความเข้าใจผมเองเนี่ย ท่านอื่นอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างไปนะ หมายถึงผู้เชี่ยวชาญผู้รู้นะฮะ อาจจะมีมุมมองว่า เออ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะใช้เป็นองค์ประกอบของการ ทำ พี ดี พี เอ ผมมองอย่างนี้ฮะ การที่เราจะกำหนดมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมาเนี่ย ตัวประกาศคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะบอกไว้ชัดเจนว่าให้คำนึงถึงความเสี่ยง ดังนั้น ความเสี่ยงเนี่ยมันก็คือการดูถึงโอกาสและดูผลกระทบ ผลกระทบต่ออะไร ผลกระทบเนี่ยมันอาจจะมองได้สองแง่นะ ผลกระทบในด้านของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ คือ มันมันจะเกิดผลกระทบอย่างไรเมื่อเกิดการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือไอ้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมองอีกด้านหนึ่งนะไอ้ผลกระทบที่เกิดขึ้นในด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นโทษกับตัวของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไร นะครับ เรากำหนดเกณฑ์พวกนี้ขึ้นมาเพื่อดูผลกระทบนะครับที่เกิดจาก เรื่องของการดำเนินการตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แต่การประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าการทำ ดี พี ไอ เอ เนี่ยมันมีองค์ความรู้ของมันอยู่เหมือนกันนะ อย่างไรก็ตามไอ้มาตรการ ที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ยอย่างไรก็ตามบรรดาผู้รู้ เขาก็จะพูดถึงการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลว่าเป็นเรื่อง ของการ ประเมินเพื่อดูว่า มันอาจจะเกิดความเสียหายขึ้นจากการใช้หรือการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับ แต่ตัวกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยหรือ พี ดี พี เอ เนี่ยเขาไม่ได้บอกให้องค์กรต้องทำ พี ดี พี เอ นะ เป็นเพียงแต่ว่าผู้รู้เขาก็แนะนำ หากองค์กรเนี่ยมีการจัดทำ ดี พี เอ ก็ถือว่าเป็นมาตรการเชิงองค์การนะครับหรือมาตรการ แบบที่เรียกว่า organization measures นะครับ ตามประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเรื่องมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลปี สองห้าหกห้า ที่เคยคุยให้ฟังไว้ในหลาย อี พี ก่อนหน้านั่นแหละ ที่สามารถดำเนินการได้นำมาใช้ได้เพื่อที่บริหารความเสี่ยงตามลักษณะ และวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมการใช้หรือการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ขอเคลียร์ก่อนนะครับว่าการประเมินความเสี่ยงเนี่ย มันคือการดูถึงโอกาสและผลกระทบ ถ้าดูผลกระทบในมุมเดียวไม่ดูโอกาสเนี่ยเราไม่เรียกว่าการประเมินความเสี่ยงนะ ดังนั้น การประเมินผลกระทบเนี่ยมันอาจจะเป็น เป็นองค์ประกอบอันนึงนะในการที่เราเอามาใช้ในการประเมินความเสี่ยงแล้วไปกำหนดมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่แนะนำให้ท่าน ทำการประเมินผลกระทบอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปการประเมินความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ เพราะความเสี่ยงเนี่ยมันดูผลกระทบคูณกับโอกาสนะ ดูความเสี่ยงมันต้องดูผลกระทบหรือว่า severity หรือจะเรียกว่า impact ก็แล้วแต่นะฮะ impact เรื่องอะไรอ่ะ impact ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในมุมไหนอะ ในมุมที่มันอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลยังไงซึ่งมันยากที่จะประเมินไงแต่ถ้ามาดูผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในแง่ถ้ามันจะเกิดการทำผิดกฎหมายแล้วมันจะเกิดเป็นผลเสียกับเรายังไงอาจจะเกิดโทษปรับทางปกครองความรับผิดทางแพ่งหรือว่าการดำเนินคดีทางอาญาอย่างไรนะครับแบบนี้น่าจะดูง่ายกว่าดังนั้นโจทย์ขององค์กรของเราคือเราจะไปดูการประเมินผลกระทบในแง่ไหนในมุมไหน นะครับแล้วก็ไปดูโอกาสเกิดแล้วดูความเสี่ยงอันนั้นแหละนะครับไปใช้ในการจัดทำมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นมาตรการเชิงองค์กรมาตรการเชิงเทคนิคหรือมาตรการ ทางกายภาพโอเคไหมฮะแล้วแต่ว่าอันไหนที่มันจะเหมาะสมกับองค์กรของเรานะครับ แล้วเราเองเนี่ยอาจจะไปจัดทำพวกมาตรการในการบริหารความเสี่ยงอะไรต่างๆเอาทำแผนงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับมาเพื่อปิด แกปความเสี่ยงอันนั้นเพราะถือว่า ความเสี่ยงในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยที่เราไปทำมาตรการต่างๆมาเนี่ยมันต้องไปดำเนินการแก้ไขให้ลุล่วงไง นะครับแต่ว่าไอ้มาตรการเนี่ยมันก็จะไปบันทึกรายละเอียดไว้ในตัวโรป้านะครับส่วนหนึ่งที่กฎหมายมีการกำหนดไว้เท่านั้นเอง พอเห็นบ้างไหมครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ ในบางองค์กรเนี่ยอาจจะมีแนวปฏิบัติ มีแนวทางในการที่จะประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไปเลยนะครับ โดยมองในแง่ไหนก็ผมว่ามันไม่ผิดไม่ถูกหรอก จนกว่าตอนนี้มันจะมีแบบแนวปฏิบัติที่ชัดเจน อาจจะมีเรื่องของประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกับเรื่องของการทำ ดี พี ไอ เอ ออกมาโดยเฉพาะก็ได้ แต่ท่านจะไม่เห็นหรอก เพราะว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดให้ทำไง มันเป็นองค์ความรู้อันนึงที่เราคงจะต้องไปหยิบยืมมาจากทาง จี ดี พี อาร์ เขา แล้วก็มาลองดูว่ามันจะเอามาใช้ได้ยังไง แต่ประเด็นคือองค์กรของเราเนี่ยมันมีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงและดำเนินการตามความเสี่ยงอยู่ไง แล้วเมื่อความเสี่ยง มันเป็นการดูผลกระทบและดูโอกาส ผมว่าดูเรื่องความเสี่ยงทีเดียว แล้วกำหนดมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัย มันอาจจะโอเคกว่าครับ